กราบสวัสดีทุกท่านอยู่กับผมแฟนเกมเมอร์ทีวี เอฟ ซี Thailand นะ วันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกับเพื่อนนะ อี พี เท่าไหร่นะจะไม่ได้ลืมละเออช่างมันแล้วกัน กับอยู่กับใครเอ่ย
อยู่กับผมเซเว่นคุงนะครับ
นะ
ที วี ที เอช นะครับเกมมิ่งมาแล้ว
นะฮะ เย
คือเอา
้
คือเอาชื่อย่อเป็นเซเว่นคุงแล้วกันเนาะ
ง่ายๆ
ยังเปิดตอนนั้นแล้วไม่ใช่ละ
<laughs> โทษทีนะครับผมเราเปิดคลิปนะขออภัยขอ ผมขอเป็นผมขอเป็นคนชนรถน็อตแล้วกัน กับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็งเปิดตอนนั้นแล้วไม่ใช่หรือ
ยังไม่ได้เปิดเลยเพิ่งจะเปิดเมื่อกี้เนี่ย
<sighs> ตึ๊ด
เอาบล็อกดินไปบล็อกดินอาจจะมีค่า
แกทำให้ฉันเซ็งมาก
แกทำให้ฉันดูแย่
เจ้าหมาฉลาดแกทำให้ฉันดูดู what the
เอ้ย ลาปิดเองเหลือน้อยเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ลาพิษไม่ใช่ลาพิษ
วันพีช
ตึ๊ด
อาจจะมีคำหยาบนะเพราะนะเพราะเพื่อนผมชอบพูดคำหยาบอย่างเดียวละผมเป็นเด็กดีค่ะ
เออ คิดว่ามันไม่พูดหรอกคุณผู้ชม
ไม่ไม่พูดกันเอ้ยไอ้ควยมันเป็นยังไงบ้าง
เอ้ยติดสิบแปดบวกไปเลยน่ะ
ไอ้กระดานทาซอ เฮ้ยเซเว่นไอ้นี่อยู่ไหนอะ
อะไร
เทมชาร์ดอะ
โทเอนชาร์จเหรอ
เออ
มันอยู่ในที่ลึกลับ
อยู่ไหนอะ
ต่างแดน
เฮ้ยอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
ก็บอกว่ามันอยู่ในที่ลึกลับไง
อยู่ไหนอะ
เออว่ะอยู่ไหน
เออ
ไม่มันอยู่ไอ้ตรงหมู่บ้านด้านด้านด้านหลังหมู่บ้านอะ
อ๋อ อ๋ออะไรวะเนี่ยบ้านของดีม
ไอดีมันไอดีมันปักป้ายเองนะ
บ้าน นี่
มัน
ห้ามเข้าบ้านมึงเหรอเนี่ย
เอ็งอย่าเข้าไปเลยมันมันมีเพชรของมันมันไม่ให้เข้าไป
ยิ่งห้ามยิ่งยัววะ ยิ่งห้ามยิ่งยัววะกูปล้นหมดอะ
เฮ้ยอย่า
ดูดิ
อย่ายุ่งกับมันเฮ้ย
เฮ้ยมันโกง
เฮ้ยไอดีมันใช้อย่าบอกนะว่า
pickaxe
มันที่มันบอกว่าถ้าเผลอตีแล้วตาย โอ้ยอะไรวะแม่งโกงแม่งใช้ไอ้นี่มันใช้
มามา
pickaxe ครับ
มาอย่าเรา
เฮ้ยมีคนเข้ามาในเซิร์ฟเราเราก็โกงเฮ้ยแต่เราบอกไอดีเว้ยเดี๋ยวไอดีมันจะแบบไอ้นี่ เกรียนเซิร์ฟเรา
เดี๋ยวเราไปทิ้งก่อน
ไอดีมันจะเกรียนเซิร์ฟเราอะไม่ได้อะ
ไปเกียนไป
เฮ้ยเอาเอาไปทิ้งเว้ยเอาไปทิ้งลาวาอะไรอย่างนี้ได้
เด็กเด็กดีเด็กดีไหนขอลองกับคนเคคนเซเว่นทีวีดีกว่า
เฮ้ยไม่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 ต้องเอาไปทิ้งเอาเอามาให้กูเอามาให้กู
ทำไมอ่ะ
เผื่อไอดีมันเกรียนเซิร์ฟกูจะได้ไอ้นี่จัดการมันไง
เออ
เพราะว่าไอดีแม่งชอบเกรียนเซิร์ฟ
กูอยากลองว่าธนูมันขนาดไหนวะ
หืมยิงทีเดียวดีดไกลไปถึงพระจันทร์อะ
<laughs>
ไม่ใช่แค่ดีดไกลตายตั้งแต่ยังไม่ทันได้ดีดแหละ
เฮ้ยเอ็งเอ็ง save ยังเซเว่น
save อะไร
save save อยู่ไหม
เดี๋ยวของหายเว้ยมันไฟไหม้นะเว้ยแล้วของมันก็จะหายไปเลยเวลายิงใส่
ไม่หาย
เวลายิงใส่ธนูเนี้ยเวลาใครยิงใส่แล้วคนนั้นตายของมันจะหายไปทั้งหมดเลยนะเว้ยเฮ้ยอย่า ไอ้แฟ
<laughs>
งอันนี้มันแค่นัดเดียวก็เวรกรรมพระเจ้าจอร์จแล้วนะ ไม่เอาไอ้แฟง อย่า ไอ้แฟงไอ้เลว คุณผู้ชมช่วยด้วยไอ้แฟงมันเอาดาบสุดโกงมา ธนูสุดโกง เฮ้ยยิงไม่โดนแน่เฮ้ยยะ เอาลาวาไปแดก
อ้าวอ้าว
ไปไกลๆเลย
ไม่เกิดได้เหรอ
เอ้าทำไมเกิดตรงนั้นน่ะทำไมไม่เกิดไอเนี่ย
นาบามาเดี๋ยวเราทีพีให้
อุตส่าห์รอในตรงเนี้ย เร็วๆกดตัดคลิปด้วย ไอเร็ว
<laughs>
คันว่ะ
คันละ
คันขา
คิดว่าคัน
คันส้นคันส้นอะ คันส้วน
ที พี dot
คันเกินคันเกินตึ๊ด
F แข็งอะไร เกมเมอ
จะตายแล้วเนี่ย
ร์
เฮ้ยเดี๋ยวของมันหายเว้ยของพวกนั้นอะ
เกมเมอร์
เฮ้ยเร็วของมันหายแล้ว ทำไมไม่เดินเลยวะ
ที แอล
อืม เร็วเร็วเร็ว
อ้าว ที วี เอฟ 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 วี ช่างมันปะมึงเดินไปเอง
โอ้ยแล้วมันเสียเวลาแล้วของมันจะหายไหมเนี่ย
ไม่หาเดี๋ยวกูขโมยให้
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
อ่ะกลัวให้
เดี๋ยวว่าเก็บเอง
เฮ้ยไอ้นี้อันของอันตรายเดี๋ยวทิ้งลงลาวาก่อน
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องทิ้งไว้เดี๋ยวเก็บเอาไว้ให้กูเดี๋ยวเวลาไอ้ดีมันเกรียนเซิร์ฟจะได้ไอ้นี่ไง
งั้นเราขอเก็บไว้
กูไม่ทำลายเซิร์ฟตัวเองหรอก
เก็บไว้ในกล่องก่อน มันอาจจะโกงก็ได้
กูรู้มึงจะเอาไปใช้ตึ๊ด
กูไม่ใช้
เอ้ยแต่ไอ้ดีมันก็โกงได้อีกนะเว้ยเพราะว่ามันใช้ไอ้นี่ที่ขุด ไอ้เนี่ยที่ขุดมาโกงไอ้ดีมาเวลาเข้าเซิร์ฟอะไรแม่งก็โกงหมดนั่นแหละมันไม่หาเอง นั่นไงไหนมึงบอกมึงเก็บ อย่า ไอ้แฟง
อันนี้คือธนูอันตราย
อย่าขอร้อง
จาราไนกะ
เออ
คนใหม่น่ะ
เฮ้ยชุดเกราะกูจะพังแล้วอ่ะมึงอย่ายิงนะเว้ย
โอ้โหมึงไม่ใส่ชุดเกราะ
มันเหลืออีกขีดเดียวไม่เอา เฮ้ยมันจะพังแล้วเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปิดเซิร์ฟแม่งเลยเอ้ยไอ้แฟง
ไม่พัง
ไม่มึงดูมึงดู มึงดูหมวก
ไม่เห็นน่ะ เอ็งไปเอาเหล็กเด็กไปเหล็กเอ็งไปเอาเหล็กไปทำเด็ก มาซ่อมเด็ก
โอ้ เดี๋ยวไปซ่อมอยู่เอ้ยของหายไปไหนวะ
ฮะ
ของหายไปเยอะเลยอะ
ของอะไร
ของทุกอย่างเลยอะ
ของมึงก็อยู่ในนี้ปะวะเฮ้ยขนมปังเรายังไม่ได้ทิ้งเรายังไม่ได้เก็บไว้เอามาแดกดิ
เอ้ย อีกแล้ว
เออเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
เฮ้ย เก็บใส่กล่องด้วยสัตว์
แต่เราไม่เอาแอปเปิลเดี๋ยว
เก็บให้หมดเลย
เดี๋ยวเราจะแอปเปิลทอง
แอปเปิลทองแอปเปิลทองมึงเอาไปให้หมดเอ้ยเอาเอ้ยไม่
<laughs> ฮะโอเคขอบคุณนะขอบคุณ
เก็บใส่กล่อง
ขอบคุณขอบคุณ
ให้ให้กล่องเอาไปให้หมดเลย
เฮ้ยชั้นเป็นร้อยมาจากไหนวะ
เอาไปใส่กล่องมึงไป
power หนึ่งเอง เออเป้งเหลือแค่กางเกง
แม่งชุดเกราะกูก็พังแล้วด้วยดาบแม่งแรงเกิน
ดาบอะไรแรง
ดาบกูจะแรงเอ้ยดาบ <laughs> ชุดเกราะกูจะพังไหมน่ะ
เอ้ยมีเข็มทิศด้วย
ชุดเกราะกูจะพังไหมน่ะกูว่าชุดเกราะแม่งพังแล้ว
เหลือแค่กางเกงกับไอ้นี่เสื้อ
ควยกวนตีนเหี้ย
เฮ้ โอ้คลิปนี้จะมีคำหยาบคายนะเขาชอบพูดคำหยาบคายมากๆสิบแปดบวกแน่นอน คลิปนี้สิบแปดบวกแน่นอนไม่ต้องมาหวังอะไรครับ
หนึ่งสองร้อย เอาลูกธนูไปด้วยเอาลูกธนูคืนมาด้วย
เคนจี ยูแคร์ควีโกดอง
เคนยูพ่อง
แอปเปิลทอง
อย่าเกรียนเซิร์ฟดีไม่ได้เอาไป อย่าเกรียนเซิร์ฟ อย่า กูไม่ฆ่ามึงหรอก
แต่กูจะ
เดี๋ยว
กู
เฮ้ยเฮ้ยเพชรอยู่ตรงนั้นเอ้ยกูก็ว่าของหายไปไหน อย่า อย่า เออมึงมันเลว เฮ้ย
เฮดช็อต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะอะไรกัน
คุณผู้ชมไอ้แฟรงค์เกียนเซิร์ฟ กูยิงใส่มึงอ่ะ
เฮ้ยอย่า
กูยิงใส่มึงอ่ะทีเดียวตายเลยนะเว้ย
มึงไม่แม่นมึงไม่แม่นมึงก่อนไหม
เฮ้ยน้ำชะลอลูกกระสุน ชิบหายผลักกูไปที่ผลักกูไปที่ไกลๆไกลจากไอ้กระสุนเฮียนั่นเอือ
เฮ้ยเฮ้ยโคตรแม่นอะ เฮ้ย
เฮ้ยกูบอกว่าอย่าเกรียนไง
เฮ้ยทำไมมันแม่นจังวะเฮ้ยเราใส่ยิงมั่วๆนั้นน่ะ เก็บของอันตรายไว้ก่อน เก็บของอันตรายไว้ก่อน
อันตรายโค้งอ่ะมึงอะตัวอันตรายเลยเอาของไปฆ่าคนอื่นอีก
เดี๋ยวเราต้องยึดไว้มันคือของอันตราย
อันตรายอะไรมึงอะ
อ่ะเอาของ
มึงอะไอ้นี่เอาของไปเกรียนเซิร์ฟกูชัดๆ
มันมันคือของอันตรายเว้ยเราต้องเก็บไว้ในตัวเรา
เอาไว้ใส่ตัวกู
เออ
มึงไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟเดี๋ยวมันนี่ยิ่งอันตราย
แต่แต่กูเป็น แต่เป็นแต่กูเป็นหัวหน้าเซิร์ฟ แถวนี้แม่งมืดว่ะ
เอาของใส่กล่องด้วย
โหแถวนี้ไฟมืดแฮะ โห
ไฟมืดอะไร
โหใครใครใครวางซีโฟวะเนี่ย แต่ไปครึ่งโลกเลย ตอนนี้
creeper
สิบแปดแล้วฮะสิบแปดสิบแปด
เฮ้ยมึงเอาไอ้พวกของที่มันแบบอาวุธสุดโหดเอามาใส่กล่อง
ไม่
มึงอ่ะจะเอาไปเกรียนเซิร์ฟ
อันนี้กูจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ไม่เอาเป็นหลักฐานไว้กับกูเวลาไอดีมันไอ้นี่แล้วมึงก็จะเกรียนเซิร์ฟด้วย
เดี๋ยว ขอเอากล่องคืนเอาขอเอากล่องนั้นได้ไหม
กล่องอะไร
กล่องอันนั้นอ่ะ
เฮ้ยมึงเอาของมาให้กูหน่อย เอาก่ออะไรก่อกูจะพังก็เพราะมึงเนี่ยแหละมึงไม่ต้องมาขอแล้ว
ขอเอากล่องไปซ่อนก่อน
เฮ้ยกูกำลังเอาของอยู
ฮะ ของอะไรของเองเหรอ
่ เออเอาของมาให้กูด้วย เชี่ย อืมอืมอืมเข้าตัวมึงทั้งนั้นเลยอืม อืม แล้วก็มีถังน้ำหลายอันอยู่
ไม่มี
เอามีอะไรบ้าง ในตัวมึงอะ
เออ redstone ของมือเนี่ยว่ะ
มึงเอา redstone แล้วก็ไอ้ lapis มาด้วยเพราะ
เอ้ย
เฮ้ยเอา redstone มา
ของอันตรายของอันตรายของอันตราย
เอา redstone มา
ของอันตรายเฮ้ย
อะไร อะไร
โชคดีเก็บของอันตรายไว้ได้
เฮ้ยอันนี้
อยู่กับกูเอ้ยเดี๋ยว ชิบไก่
อะไร กู power ธรรมดาเอามา
อะไร power power
เฮ้ ยอย่าอันนั้น
power มันอยู่กับเราอยู่ power มันอยู่กับเรา
เอามา
power มันอยู่กับเรา
ไม่ใช่ lapis
power มันอยู่กับเราเมื่อกี้ power
ไอชาลาเนก้าเฮ้ย
power อยู่กับเราเองอะไอ้นี่
เออเอามา
อะไร
เอามาแล้วเองก็เอาสวิตช์มาด้วยสวิตช์อยู่กับเราแล้วก็เอา lapis แล้วก็เอาไว้นี่มาด้วย
อะไร
เอาก็เอา redstone ไง
เนี่ยตามเรามานะ
เอามาเอา redstone มาเอาใส่กล่องเลยเร็วๆ
เอาก็ได้ก็ได้ เอาไป
เออ
อันนี้เอาธนูเองไปอ่า
เอา lapis มาด้วย แล้วก็เอาไอ้นี่มาด้วยนะเว้ย
ฮะ
ไอ้ปุ่มอะไรอะนั่นแหละไอ้ที่มันเป็นสวิตช์อะ
ไม่ไม่มีไม่มี
มันมี ไม่งั้นของกูจะหายไปไหน อย่าบอกนะ เพราะมึงคนเดียว
เปล่า
ชุดเกราะกูพังก็เพราะมึงแม่งเกรียนเซิร์ฟ มึงจะเอาของดีไปเก็บนั่นไง มึงจะเอาไว้เกรียนเซิร์ฟตืด
ป้ากันไอดีมกันไอดีม
อืม อืม ไม่อ่ะกูว่าเอาไว้กับตัวพวกเราดีไหมเพราะว่าไอดีมันก็ถ้าไอดีมันเข้าเซิร์ฟที่มันเอ้ยไม่ใช่ถ้าไอดีมันใช้ pickaxe แล้วก็มันก็สามารถโกงได้อยู่ดีอ่ะ เออเอาไว้กับพวกเราปะล่ะ แล้วไอดีมันก็สามารถโกงชุดเกราะสะท้อนได้ด้วย
เออ เราเก็บไว้
เพราะว่าถ้าเราเอาไปไว้ที่ใดที่หนึ่งไอดิมอาจจะไปหาเจอก็ได้
ช่างมัน
เพราะว่ามันตามหาของรักของห่วงของเจ้า
โอ้โห ดูมันรักโอ้โหไม่เอาพาไป
ของรักของห่วงของข้า
ทำไมไม่พาเข้าห้องน้ำเลยล่ะ
What the fuck ตึ๊ด
โอ้โหยี่สิบแปดโอ้โหติดไฟโอ้โห
ดีนะที่กูตัดคลิปอยู่ไม่งั้นคุณผู้ชมแบบ อืมมึงไม่ยี่สิบลบเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเขาอาจจะพูดว่ายี่สิบลบตั้งแต่คอมตั้งแต่คลิปแรกแหละตึ๊ด
เดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อน เราขอไปไอ้นี่ก่อน <coughs> เดี๋ยวใกล้จะจบคลิปแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ลงวันนี้โคตรเซ็งไปเลยลงมาหลายคลิปแล้ว เออ ถ้าใครกดดีไลค์ผมจะเลิกทำ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น
อะไรนะ
เปล่าถ้าใครกดไลค์เราจะเลิกทำ ถ้าถึงห้าแสนห้าร้อยล้านไลค์นะ ไม่ใช่แค่หนึ่งไลค์ห้าร้อยล้านไลค์ โอ้ธนูเอ้ยดาบถวยเอ้ย เดี๋ยว เอ้ยเรา
แฟงเอาไม้ที่อยู่ข้างบนบ้านมาให้หน่อยดิ
ขอรับปิดหน่อยดิ
เฮ้ยเอาไม้ที่อยู่ข้างบนบ้านมาให้หน่อย
ขอรับปิดก่อน
เออเออรอปิดเหรอ
เออรับปิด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 อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็งเอาไม้ที่อยู่ข้างบนบ้านให้หน่อยดิ
อ่ะเราอยู่ใกล้ๆเองว่ะเองไปอยู่เอง
นั่นไง
<laughs>
เฮ้ยขอเข้าบ้านไปเอาของก่อนแล้วค่อยให้
เฮ้ยสองนาที
เฮ้ยเดี๋ยวเอาลาปิดไว้ข้างบนเลยนะเว้ยฮะ
สองนาที
เดี๋ยวสองนาที อะไรสองนาที
เหลือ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 แค่สองเหลืออีกสองนาทีอีเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้ว
เหลืออะไร
เหลืออีกหนึ่งนาทีแล้ว
เองก็ตัดคลิปดิไฟ
ตัดคลิปก่อนนะคะมันเหลือน้อยละ
ถ้าชอบกดไลค์ก็ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยไหนใครเดี๋ยวมา
กด ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ด้วยล่ะจบแล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่ฆ่ามันก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 
นะครับนะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่ฆ่ามันก่อน
ถ้าชอบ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 มากชอบมากมากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะกระทืบไลค์กระทืบแชร์กระทืบ
โอเคนะครับ
subscribe กันด้วยนะฮะจบจบุจบุ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่ะจบแล้วลาก่อนจบุจบุ
เดี๋ยวเราฆ่าแก๊สก่อน